ค่ะ ช่วงนี้มีข่าวออกมามากมาย แทบจะเป็นรายชั่วโมงเลยว่ามีคนคุ้มคลั่งเนาะทำร้ายร่างกาย คนรอบข้างและทำร้ายร่างกายของคนที่เป็นบุพการี สาเหตุเพราะเสพยาบ้านะคะ ยาที่สร้างความเสียหายให้ทั้งตัวเองแล้วก็ให้กับสังคมรอบข้าง กรณีที่เขาฆ่าพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายแล้วพ่อแม่ เหล่านั้นได้ซื้อประกันไว้แล้วก็ยกผู้รับประโยชน์ให้กับลูก แล้วเกิดลูกคุ้มคลั่งยาบ้าแล้วก็ทำร้ายพ่อแม่ กรณีพ่อแม่เสียชีวิตเนาะ ผู้รับประโยชน์คนที่เป็นผู้ก่อเหตุ จะไม่ได้รับประโยชน์นะคะ ตามกรมธรรม์ สมมุติว่าพ่อแม่เนี่ยค่ะซื้อ กรมธรรม์แล้วก็ยกผู้รับประโยชน์ให้กับลูกสองคน ลูกคนที่ก่อเหตุจะไม่ได้รับประโยชน์แม้แต่บาทเดียว แต่ลูกที่ไม่ได้ก่อเหตุจะได้สิทธิ์ตามสิทธิ์เนาะสมมุติว่า ให้สองคนก็แบ่งคนละครึ่งก็เท่ากับได้สิทธิ์ 50% คนที่ไม่ได้ก่อเหตุได้สิทธิ์ 50% นะคะ คนก่อเหตุไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียว
ถ้าสมมติว่าผู้รับผลประโยชน์มีแค่คนเดียว บริษัทประกันจะให้ใครคะ
ไม่มีใครได้รับเลยค่ะ เพราะบริษัทประกันจะไม่จ่ายให้กับผู้รับประโยชน์ที่เป็นผู้ก่อเหตุ เขาจะคืนเฉพาะ มูลค่าเวนคืนเงินสดหรือเบี้ยประกันที่ชำระมานะ หักด้วย ภาระคงค้างที่มีอยู่ เช่นค่ากรมธรรม์หรือค่าเบี้ยประกันที่ยังไม่ได้ชำระ แต่คุ้มครองมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วคืนส่วนที่เหลือให้ โดยที่คืนให้กับผู้สืบสันดาน คำว่าผู้สืบสันดานหมายถึง ลูกเนาะหรือคู่สมรสที่มีทะเบียนสมรส หรือบิดามารดา พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน หรือพี่น้องร่วมบิดาหรือร่วมมารดาเดียวกันเท่านั้น ที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ของผลประโยชน์ก้อนนี้ค่ะ